ไม่น่ากลัวกูเป็นแบบนั้นคน
สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามวันนี้น้องจะมาทำสีบอลเทานะแต่ว่าไม่เอาเทาจนเกินจะออกน้ำตาลน้ำตาล
คนแรกที่ผ่าน
เดี๋ยวนี้ผมดำมากเราก็จะมีการฟอกกันนะฟอกของเราก็จะใช้ยี่ห้อนี้นะคะ เราก็ใช้
เจมา
9% นะคะในการฟอกถ้า 12% มันจะแรงเกิน เรามาดูกันนะคะ
แล้วเดี๋ยว พูดปะดูดิ ไม่เดี๋ยวตอนนี้มัน
เสียบปลั๊กนั้นให้แม่อย่าง นี่เราก็จะมาลงนะ
ก็เดี๋ยว จะได้เข้า แหละ
ผมนิ่ม
ทะลึ่งเกิน
ปากของเขา บำรุง
ไม่ก็ว่าเป็น
หนูซื้ออะไรของอะไรมานะ
ก็
อยู่ในรถอะแม่
พูดกลาง
สี ไอยาสระอย่างเดียวหรือนี่
แชมพูอย่างเดียวครับ
อ๋อ
ตัวเนี้ยแม่ตัว
อ๋อ ได้
ไม่ก็สั่งแมว
นี่เราจะผสมกันนะคะ
ก็ของมึงด้วยไอ้แค่ก็ของมึง ก็เดี๋ยว มึงเดี๋ยวก็เดี๋ยวลงไป
ใส่นี่เยอะก็ไม่ได้นะอันตรายต้องใส่พอดี มันทำร้ายผมไหม ถ้าเราใช้ผงกัดอะ ที่สีมันไม่เสมอเพราะว่า ไอ้ตรงที่ผงกัดมันเป็นเม็ดใช่ป่ะ
พอแล้ว
พอถึงตรงไหนก็จะไอ้ตรงนั้นแรง
ไม่เราไม่ได้เดินทางไปธุระเหี้ยอะไรเลย
อันนี้เราก็มาทากันนะคะ เหมือนเรา โกกผมฟอกผมทั่วไปเนี่ย ทาให้เสมอ แล้วเราก็หวีนะฮะ
ไม่ก็กูพูดตรงนะว่า คนโป๊ะก็คือโป๊ะอยู่ดีอยากได้ใครก็พูดไปเลย ไม่ไม่ได้พูดรู้ถูก
อันนี้เราก็ลงให้เสมอกันทุกช่อ ปล่อยผมมาทีละน้อยนะถ้าทำกันเองก็ได้นะ
ไม่ก็พูดมา
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะสรุปแล้วเปลี่ยนใจ ไม่ลงแล้วเอาน้ำตาลอ่อน น้องเอว หนูวันวางนี้ดิ แล้วสีจะสวย น้ำตาลอ่อนธรรมชาติ อันนี้ก็ได้เป็นน้ำตาลอ่อนนะเราฟอกรอบเดียว ประมาณ15 นาที พอ15 นาทีมันก็จะกลายเป็นน้ำตาลอ่อนธรรมชาติก่อน แล้วต่อไปมันก็สีมะฮอกกานี พอนานสักครึ่งชั่วโมงเขาจะออกทอง ทองออกน้ำตาลทองแดงนิดๆ นี่คือวิธีฟอกผมถ้าเกิดเราฟอกครั้งที่สอง ครั้งที่สองนี่จะซีดเลย ถ้าเป็นยี่ห้อนี้นะ เพราะบางคนไปหนีบอ่ะ หนีบแล้วครูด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  ผมมันได้นี่หมดเลย ผมมันกรอบ อันนี้ก็ได้แล้วนะ สีน้ำตาลอ่อนรอบเดียว นี้เราก็ฉีดตัวกันความร้อนเราจะหนีบนะ เวลาฉีดมันก็เปียกหน่อยแล้วก็เป่าให้แห้งนิดนึง การดูแลผมเดี๋ยวจะสอนให้ลูก
นี่กินวันละสองแก้ว เออ
กินอะไรวันละ2 แก้ว
หอมหอม หอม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  ไม่จะบอกว่าแต่แบบถ้าวันไหนขาดรู้สึกแบบไม่ค่อยฟินไม่ค่อยแบบ enjoy ต่อวัน กูนึกไม่ออกว่ากูต้องแก้วนั้น
เวลาหนีบเราก็ค่อยๆเงี้ยงุ้มๆปลายนี่ค่อยๆขยับนะ
ไม่แนะนำ
เราจะคูดพอคูดปุ๊บผมไม่เงาด้วยแล้วก็ดูแห้งๆ
ให้นึกถึงตามร้าน คือกินไม่ไหวแล้วความแบบว่าไลฟ์มันอ่ะก็คือสั่งอเมริกาโน่ที่คนเดียว ก็หวานต้องสั่งว่าอเมริกาโน่ไม่หวาน
หนูตัวเล็กใช่ไหมที่ยังหนีบ
ใช่ใช่ครับ ตัวใหญ่ก็มีแต่ผมว่าตัว
ตัวเล็กดีกว่านะ
ตัวเล็กดีกว่าผมไม่ได้เยอะมากเหมือนผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
ของอะไรของอะไรตรงไหนอะ อ๋อ
เวลาหนีบแล้วก็เนี่ยค่อยๆค่อยๆขยับขยับแล้วก็ขยับมือนิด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 ให้มันเงา
ไม่ก็อีก็ตัดสิ
อ๋อ
แล้วผมจะเงาสวย ถ้าเกิดไปหนีบโคตรไม่สวยหรอกละแห้งดูแห้งๆเพราะลูกค้าที่นี่มันหนีบอ่ะเขาจะชอบมาก จะธรรมชาติไงหนีบ
ไม่ขอดูรอยสักด้วยดิ โอโซนกินแบบร้อนหรือแบบเย็น ไม่แต่ถ้าโซนกินกาแฟ
จะเงาสวย
เย็น
โอ้แสบมือ
นี่ใครมันทักวะ
เวลาหนีบก็ทำเงี้ยเนี่ยค่อยๆขยับมือนะขยับขยับขยับ แล้วเราปล่อยมันจะเงาสวย
ก็เดี๋ยวไม่ได้ใช้ถ้วยเพราะว่าถ้วยสามถ้วย ก็กูจะพูดว่า ไม่เยี่ยบินว่า
ค่อยๆขยับมือขยับมือ
จะส่งไว้หรือว่าไม่ส่งหรืออะไรวะ
แล้วปลายเราก็เอาตรงแต่ว่าเราปลายงุ้มนิดนึงว่าสวยไหม
หรือว่านี่เป็นทัก
มันจะเงาแล้วเด้งเลยอยู่หลายวันเลย
หรือลักลอบ
เพราะบางที่หนีบเขาจะหนีบแบบ ดูครูดคูดใช่ไหม มันจะกรอบ
รอเลยอ่ะ ไม่มีใครพูดเลยว่า พูดที่ว่า ไม่แต่ว่าไอ้เหี้ยบินพูดเลย ไม่รู้
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนแรกตกลงจะลงสองรอบแล้วก็ ฟอกแล้วก็จะลงสีเทาเนี่ยเปลี่ยนใจเอาน้ำตาลอ่อนๆโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเดี๋ยวถ่ายข้างหน้านิดนึง
ไม่ก็วันนี้ไอ้ฟิว
ดูที่ถูกใจป่ะหันมาดูหน่อยสิ <laughs> ถูกใจไหม
ครับ
โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวแว่นลงตรงนี้